พ้อแล้วจ้า ตามหาจนเจอเนาะค่ะ มื้อนี้ มื้อนี้กะสายส่องเฮาออกมากลางคืนเนาะค่ะ มาหาเห็ดเผิ้งหวานจ้า สวยๆ เลยเนาะค่ะ เอาไปลุ้นไปชมนำกันต่อเนาะค่ะ ว่าเดือนสิหมานบ่เนาะค่ะ คืนนี้เนาะค่ะ มื้อนี้ยามคืนก็คืนวันที่ 10 เนาะค่ะ เอาไปเลยค่ะ ออกอีกแล้วนะคะ โอ้ย ดอกงามแท้วะ ป๊าด สะออนเนาะค่ะ ดอกเห็ดเว้ยจ้า โอ้ย งามเนาะค่ะ ออกอีกแล้วเนาะค่ะ สองอันเลยวะ นี่ สองดอกค่ะ นี่นะคะ กับดอกนี้กำลังสวยๆ เลยค่ะ หมานแล้วจ้า เริ่มจะหมานแล้ว พ้ออีกแล้วค่ะ พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว เอา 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 ก็มีเห็ดปวกเนาะนี่เนาะ เห็ดปวกดอกหนึ่งเนาะ หาหมู่เบิ่งก่อนฮะ จะมีหมู่บ่ สามดอกเนาะค่ะ สามดอกสวยๆ เลย เห็ดเผิ้งหวานจ้ะ ป๊าด ไข่หำใหญ่แท้วะ โอ้ มีอย่างใหญ่เลยวะ อุ้ย อ่อนๆ พร้อม ว้าว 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 พ้อของแท้จ้ะพี่น้องจ๋า ไข่ละโงก โอ้ย สอง สอง สองค่ะ โอ้ย โอ้โห ไข่ละโงกค่ะ เป็นสัญญาณแบบที่ดีมากเลยค่ะ เจอเห็ดละโงกนึกว่าจะบ่ได้งัดอีกแล้วเนาะค่ะ สองไข่ค่ะ มาจ้ะ มางัด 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 สวยๆ เลยค่ะ เนี่ยไข่อีหยังเนี่ย ไข่อะไรคะ ไข่อะไร
จุ่มปูจุ่มปูดอยู่พุ่นน่ะ
แม่นบ่นี่
ใส่เบิ่งมันเป็นจังไดวะ
แม่นบ่น้อนี่ หนุ่มบ่หนุ่ม <laughs> บุญโอ้ย เหลืองเออเฮ คักอีหลีว่าเบิ่งแน่ โอ้ย เห็ดหำพระติเนาะ
เดี๋ยวอันนั้นเอา
ขาวบ่นี่ เอ้ย ขาวอยู่ตัวนี้ นี่ โอ้ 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 ดำดำ เฮาบ่เอา
เอาแต่มันแก่นนะ
นี่ขาวอยู่ จ้า นี่ งามคักเนาะค่ะ ฝนก็เริ่มตกมาเนาะค่ะ โอ้ย ฝนตกค่ำแท้ๆ มื้อนี้ เก็บเห็ด โอ้ เอาขึ้นบ่ได้ก็เอาเดี๋ยว โอ้ หลังจากฝนตกมา ไข่เห็ดละโงกมันก็โผล่ขึ้นมาเนาะค่ะ โอ้ ยังเป็นไข่เลยค่ะ นี่ ฝนตกค่ำเนาะค่ะ เปียกหน่อยนึง ป๊าดจ้ะพี่น้อง นี่มาเบิ่งเห็ดดอกนี่ ป๊าด งามคักเนาะค่ะ นี่เห็ดเผิ้งหวานดอกนี่งามแฮง ดอกใหญ่อย่างใหญ่เลย อู้ ส่ำนิ้วโป้งเลยว่าขามันเนี่ย เฮ้ย นี่เนาะค่ะ มื้อนี้กะมึงฝนตกเนาะค่ะ อากาศมื้อนี้กะมันฝนตกเซาแล้ว อันนี้กะย่างกลับมาแล้วเนาะค่ะ พอได้กินพอได้แกงอยู่เนาะจ้า พ้ออีกแล้วค่ะ นี่ งามเลยว่ะ นี่พ้ออีกแล้ว สองดอก นี่ละจ้า ผลงานของสาวเดือนเนาะ ค่ำคืนนี้ของวันที่ 10 เนาะค่ะ ถือว่าหมานอยู่เนาะค่ะ เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดละโงก เห็ดละโงกกำลังออกแล้วจ้าพี่น้องจ้า นี่กำลังพ้อ ผู้เพิ่นได้หมู่หนึ่งเป็น 10 กว่าไข่เลยเนาะค่ะ เห็ดเผิ้งหวานก็เริ่มบานแล้วค่ะ ก็มีเห็ดหำพระ โอ้ เห็ดหำพระหลายอยู่ค่ะ เห็ดรวมน้อยๆ กับเห็ดเผิ้งหวานเนาะค่ะ นี่ละจ้า กะต่าสาวเดือนกำลังย่างออก ว้าย เป็นหวัดแล้วบัดนี้ กำลังย่างออกจากป่าเนาะค่ะ ถือว่าหมานอยู่จ้า ไปค่ะ กลับบ้าน